รายการ New World โดยทนง ขันทอง และวัชรา จรูญสันติกุล เปิดบัญชีออมทรัพย์กับ แอล เอช Bank รับไฟเขียว ฟรีค่าธรรมเนียม โทร ศูนย์ สอง สาม ห้า เก้าหมื่น
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการโลกใหม่ New World กับผมทนง ขันทองและคุณวัชรา จรูญสันติกุล พบกันทุกวันนะครับจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกาทางคลื่นความถี่ เก้าสิบจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ Nation Radio สวัสดีครับคุณวัชรา
สวัสดีค่ะ
ขณะนี้กำลังแข่งขันกันอย่างเข้มข้นนะคุณวัชราสำหรับผู้ที่จะมาเป็นผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยคนต่อไป
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งจะมาดำรงตำแหน่งวาระเทอมเนี่ยห้าปี
ค่ะ
ต่อมาจากดร.ประสานไตรรัตน์วรกุลซึ่งเทอมกำลังจะหมดลงละในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้ข่าวออกมาว่าค่อนข้างที่จะขับเคี่ยวกันน่าดูเลยนะ
ค่ะ
มีแคนดิเดตเนี่ยในวงการเงินทั้งคนที่อยู่ในธนาคารทำงานอยู่ในธนาคารแห่งประเทศไทยและก็บุคคลภายนอกด้วยนะครับโดยมีคณะกรรมการสรรหาขณะนี้กำลังพิจารณาอยู่ใบสมัครเนี่ยปิดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ
โดยที่ประธานสรรหาผู้ที่จะเป็นแคนดิเดตนะครับหรือว่าผู้ที่จะลงชิงชัยตำแหน่งผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยคือคุณสมพลเกียรติไพบูลย์อดีตเคยทำหน้าที่เป็นปลัดกระทรวงพาณิชย์มาก่อน
แล้วก็เป็นประธานตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยด้วย
นะครับ เป็นประธานนะฮะตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยด้วยเพราะฉะนั้นเองวันนี้เราจะมาพูดคุยกันว่าเอ๊ะตำแหน่งนี้สำคัญอย่างไรหน้าที่ผู้ว่าแบงก์ชาติจะต้องเจออะไรต่อไปและใครนะมีโอกาสนะครับที่จะคว้าชัยบ้างคุณวัชรา
ค่ะ
แคนดิเดตเนี่ยเปิดเผยรายชื่อหน่อยสิ
ค่ะ
<laughs> ที่ผ่านมาเนี่ยคนวงในมีใครบ้างสองคน
ก็ ห้าคนที่เป็นรายชื่อ เพราะว่าปิดรับสมัครไปเรียบร้อยแล้วเมื่อ
ครับ
วันพฤหัสที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ที่น่าสนใจก็คือว่าคุณสมพลเกียรติไพบูลย์เนี่ยเป็นประธานที่สรรหาสมัยที่สองนะคุณทนงเพราะว่าสมัยแรกนี่แกสรรหาเนี่ยก็ได้ดอกเตอร์ประสานไตรรัตน์วรกุลมาเป็นผู้ว่า
อืม
ช่วงนั้นก็มีการโอ้โหเรียกว่าชิงกันแบบสามคนเหมือนกันที่เข้าวินก็คือคุณประสานไตรรัตน์วรกุล คุณธีรชัยภูวนาถนรานุบาล แล้วก็คุณบัณฑิตนิถาวร
อืม
ก็ทำเอาอกหักไปสองคน ทีนี้มาเที่ยวนี้เนี่ยเข้าโผมาห้าคน
อืม
ห้าคนนี้คือคือมีบางคนน่ะในในในกลุ่มห้าคนเนี่ยก็มีจุดแข็งของตัวเองนะ คือเรียกว่าจุดยืนที่ที่แข็งทีเดียวที่ที่ออกมาให้ความเห็นต่อ Public แล้วก็รู้สึกว่าจะเป็นคนละด้านกันเลย
อืม
คือมองกันคนตรงกันข้ามกันในการดำเนินนโยบายการเงินของแบงก์ชาติในในช่วงที่ผ่านมาและปัจจุบัน ที่แข่งที่ห้าคนที่ที่ว่านี้ก็มีหนึ่งคือคุณไพบูลย์ กิติศรีกังวานตอนนี้เป็นรองผู้ว่าการแบงก์ชาติ
อืม อืม
นะคะ
นี่คือคนใน
นี่คือคนไหนคนที่สองก็คือคุณทองอุไรลิ้มปิติก็เป็นรองผู้ว่าการแบงก์ชาติปัจจุบันเหมือนกัน
อืม
คนที่สามโอ้คนนี้นี่เรียกว่ามีชื่อติดโผมาทุกครั้งแต่เที่ยวนี้ลงสมัครจริง
อืม
ดอกเตอร์สุภวุฒิ
อืม
สายเชื้อจากบล.ภัทร ฝ่ายฝ่าย
วิจัย
วิจัยของบล.ของบล.ภัทร คนที่สี่คนนี้ก็ได้ชื่อกันได้ยินชื่อมานานแล้วก็ ที่ผ่านมาหยกๆเนี่ยก็คือกลุ่มยังเขาเรียกว่า Young Economist เป็นพวก Young Turk ในกลุ่มกลุ่มนักเศรษฐศาสตร์คือดอกเตอร์วิรไทย
อืม
นะคะ แล้วก็
สันติประภพ
ดอกเตอร์วิรไทยสันติประภพ
ครับ
นะคะแล้วก็คนสุดท้ายคนที่ห้า คนนี้นี่ใน ช่วงอดีตช่วงที่เกิดวิกฤตต้มยำกุ้งหรือก่อนต้มยำกุ้งเนี่ยเราได้ยินชื่อเขา มาพอสมควรแต่จริงๆก็ไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่คือคุณเกียรติชัย ไพ คุณเกียรติชัยโสภาเสถียรพงศ์
อืม
นะเคยเป็น
ครับ
อยู่เป็นผู้บริหารของธนาคารพาณิชย์หลายแห่ง
อืม
แล้วก็ช่วงปัจจุบันรู้สึกว่าจะหายหน้าหายตาไปแต่ก็น่าแปลกใจที่ว่ามีชื่อปรากฏในในการลงสมัครครั้งนี้ด้วย
อืมในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้มีข่าวว่า ทั้ง ห้าคนนี้นะครับจะไปปรากฏตัวต่อหน้า คณะกรรมการสรรหา
ค่ะ
ทีละคนเลยนะ
อืม
ซึ่งคณะกรรมการก็จะเปิดโอกาสให้แสดงวิสัยทัศน์ว่า
ค่ะ
จะ มาบริหาร ธนาคารแห่งประเทศไทย ซึ่งตามหลักเกณฑ์ของครั้งที่แล้วนะครับเท่าที่ผมเข้าใจนะ
ค่ะ
คือจะต้องมาแสดงวิสัยทัศน์นะครับผู้สมัครนะฮะหนึ่งเรื่อง เอ่อการมองแมกโครเศรษฐกิจของประเทศไทยเป็นยังไง
ค่ะ
บวกกับแมกโครเศรษฐกิจโลก
อืม
ประการที่สองเนี่ยมี วิสัยทัศน์เกี่ยวกับการดูแลความมั่นคงของสถาบันการเงินอย่างไร
ค่ะ
Financial Institution นั่นแหละเป็นหัวใจหลักเลยนะครับ ประการที่สามเนี่ย มีวิสัยทัศน์เกี่ยวกับการดูแลระบบชำระเงินอย่างไร Payment System
ค่ะ
เพราะว่า Payment System เนี่ยก็คือหัวใจของระบบการเงินเลยไม่ว่าจะเป็นการชำระเงินไม่ว่าจะเป็นการ clearing อะไรต่างๆทั้งนั้น
ค่ะ
แล้วก็ประการที่สี่ น่าจะเป็นเรื่องความสามารถในความเป็นผู้นำขององค์กร มี credibility หรือว่าความน่าเชื่อถือมากน้อยขนาดไหน ประวัติเนี่ยมีอะไรด่างพร้อยหรือเปล่านะมี ศีลธรรม มี เขาเรียกว่า moral leadership อะนะความเป็นผู้นำที่ มีความเชื่อใน ในความถูกต้องมากน้อยขนาดไหนนะฮะเพราะฉะนั้นเองเนี่ย
ค่ะ
ทั้งห้าคนเนี่ยก็ต้อง แสดงวิสัยทัศน์แล้วก็คณะกรรมการสรรหาก็จะต้อง มีการลงคะแนนนะครับ ก็คราวนี้เราก็ดูไปแล้วเนี่ยดูเหมือนว่าตัวเต็งเนี่ยผมยังมองไม่ออกนะคุณวัชรา ภายในแบงก์ชาติเองนะฮะสำหรับคนวงในผมว่า ตัวเต็งอาจจะเป็นคุณไพบูลย์ กิติศรีกังวาน เนื่องจากว่าเป็นรองผู้ว่าแล้วก็ดูแลทางด้านแมกโครขณะนี้แล้วก็ พูดง่ายๆว่าเป็นคนที่ดอกเตอร์ประสานเนี่ย ไว้เนื้อเชื่อใจมากพอสมควรแล้วก็มีประสบการณ์ในการ บริหารเรื่องทางด้านอัตราแลกเปลี่ยนนะฮะแล้วก็เรื่องขณะนี้ก็เป็น
ค่ะ
ดูแลพวกด้านเกี่ยวกับนโยบายทางด้านการเงิน
ค่ะ
ส่วนคนนอกนะฮะ ดอกเตอร์สุภวุฒิเอ่ย ดอกเตอร์วีระไทยเอ่ย คุณ อะไรนะฮะคนชื่อสุดท้าย
เอ่อคุณเกียรติชัย
คุณเกียรติชัยเอ่ยเนี่ย อืมจะอยู่ในวงนอกเนี่ยค่อนข้างที่จะมากๆเลยนะครับถือว่าเป็นคนนอกมากๆดอกเตอร์สุภวุฒิเนี่ยเคยทำงานกระทรวงการต่างประเทศมาก่อน
ค่ะ
นะก่อนที่จะเข้ามา อยู่ในแวดวงของ ตลาดหุ้นตลาดทุนแต่ว่าจะทำหน้าที่ทางด้านวิจัยมากกว่านะครับไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็นมือเทรดนะฮะไม่ได้เป็นคนที่ ตัดสินใจลงทุนจริงๆนะครับไม่ได้เป็น fund fund ไม่ได้เป็น fund manager นะครับแต่ว่าเป็นคน ที่ให้ทิศทาง อยู่ในกลุ่มที่เรียกว่า strategist นะครับนักวางยุทธศาสตร์มากกว่านะฮะ ส่วนดอกเตอร์วีระไทย โอ้หนุ่มเฟี้ยวเลย
ค่ะ
จบปริญญาเอกทางด้านเศรษฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด นะฮะ และเคยอดีตนะครับเคยทำงานกับทางกองทุนการเงินระหว่างประเทศมาก่อน
ค่ะ
ที่ต่างประเทศนะฮะก่อนที่จะกลับมาเนี่ยดูเหมือนว่า คุณธารินทร์นิมมานเหมินนะฮะอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยเรียกตัวมาช่วยงานที่กระทรวงการคลัง
ค่ะ
หลังจากนั้นก็แปรผันตัวเองนะฮะทำงานให้กับ ทาง ธนาคารไทยพาณิชย์นะแล้วก็
อืม
ต่อจากนั้นเนี่ยก็เดินหน้าไป ทำงานฝ่าย เอ่อเรื่องทางด้าน ตลาดเงินตลาดทุนนะครับ
ค่ะ
กับทาง ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
ค่ะ
ดูแลการเรื่องการพัฒนานะครับ ก่อนที่จะ ออกมาทำงาน ทางด้านภาคประชาชน
ค่ะ
สถาบันชื่ออะไรนะครับคุณวัชรา
คุณวีระไทยเรื่องเกี่ยวกับสถาบันอะไร
จำไม่ได้
เขาเรียกอะไรไทยอนาคตไทยศึกษาหรืออะไรทำนองนั้นใช่ไหมฮะแต่ว่าหลังสุดนี้รู้สึกว่าคุณวีระไทยจะไปร่วมกับทาง
อ่า
ที ดี อาร์ ไอ
ครับ ฮะ ส่วนคนสุดท้ายคุณ เอ่อ เกียรติ
เกียรติชัย
เกียรติชัยนี่ ผมก็รู้จักดีนะรู้จักนะคือสมัยก่อนก็เพราะว่าเป็นคนที่อยู่ในแบงก์มาก่อน
ค่ะ ค่ะ
ค่อนข้างที่จะมี แหมเป็น whiz kid นะคนหนึ่งเหมือนกันนะฮะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ ฉลาดนะครับแต่ว่าโปรไฟล์นี่ค่อนข้างที่จะ ต่ำนะฮะค่อนข้างยังไม่มี ไม่ได้ high profile บ้างงั้นเถอะนะฮะเพราะฉะนั้นเอง
ค่ะ
ห้าคนนี้จะมาชิงชัยตำแหน่ง ของผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ย คงจะสูสีน่าดูเลยครับคุณวัชรา
ค่ะ ใช่ค่ะ คือคนที่จะมาเป็นผู้ว่าแบงค์ชาติเนี่ยคุณทนงก็พูดไปหลายหลายเรื่องแล้วก็จริงๆแล้วที่สำคัญเนี่ยที่สุดของตำแหน่งผู้ว่าก็คือ integrity integrity ก็คือความน่าเชื่อถือของคนที่จะมาเป็นผู้ว่าแบงค์ชาติว่า
อืม
เวลาที่พูดอะไรไปแล้วเนี่ยตลาดเชื่อไหมให้ความน่าเชื่อถือเขาหรือเปล่า
อืม
นะคะซึ่งประเด็นต่อมาก็คือต้องมีความรู้ความรู้ความสามารถต้องรู้ว่าจะภาพเศรษฐกิจเป็นยังไงแล้วก็การใช้นโยบายการเงินซึ่งเป็นเครื่องมือสำคัญที่สุดของแบงก์ชาติเนี่ยจะทำยังไงในเรื่องนโยบายการเงินเพื่อที่จะทำให้เศรษฐกิจเนี่ยสามารถที่จะเดินไปข้างหน้าอย่างมีเสถียรภาพ
อืม
นะคะต่อมาก็คือเรื่องของความเป็น leadership ที่คุณทนงว่าคือความเป็นผู้นำ ที่ทำให้แต่ว่าในรุ่นหลังๆเราจะเห็นว่า ความเป็นผู้นำเนี่ยรู้สึกว่าก็ค่อนข้างค่อนข้างจะจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอ่อนกว่าทางภาคเศรษฐกิจทางภาคแบงค์นะ
อืม
เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าความเป็นผู้อาวุโสหรือความเป็นผู้นำเนี่ย โอ้โหในแบงค์นี่มีความเป็นผู้มีบารมีมาก หลายคนและอาจจะมากกว่าคนแบงค์ชาติหลายคนด้วยซ้ำแต่ว่าความน่าเชื่อถือเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับ การเป็นผู้ว่าแบงค์ชาติ คนที่มาเป็นผู้ว่าแบงค์ชาติเขาบอกว่ามันต้องมีพันธกิจ พันธกิจที่จะต้องบอกว่า หน้าที่ของแบงค์ชาติเนี่ยหน้าที่และบทบาทของแบงค์ชาติอะไรคือต้องเข้าใจในส่วนนี้ซึ่งถ้าพูดกันตามตามตัวหนังสือที่แบงค์ชาติบอกเอ่อว่าไว้ก็คือว่า มุ่งเสริมสร้าง สภาพแวดล้อมทางเศรษฐกิจการเงินที่มีเสถียรภาพและมีการพัฒนา และมี พัฒนาการ อย่างยั่งยืนและทั่วถึง
อืม
นะนี่คือพันธกิจของแบงก์ชาตินอกจากนี้เนี่ยคนที่มาต้องมีวิสัยทัศน์ด้วยวิสัยทัศน์ก็คือว่า ต่อองค์กร นะว่าวิสัยทัศน์ต่อองค์กรเป็นอย่างไร มองไปข้างหน้าเนี่ยมองไปถึงไกลสุด ของ เศรษฐกิจเนี่ยระบบเศรษฐกิจเนี่ยแล้วก็องค์กรแบงก์ชาติเนี่ยไปได้ถึงไหน หลักการการทำงาน ผู้ว่าแบงก์ชาติไม่มาถึงไม่ใช่ว่าเป็นผู้นำแล้วก็สั่งสั่งสั่งเดียวเดียวนะต้องร่วมมือแล้วก็สามารถที่จะเขาเรียกว่าอะไรอะ ไปคุยไปคุยกับคนในองค์กรไปคุยกับประชาชนเนี่ยหรือไปคุยกับ องค์ ส่วนที่เกี่ยวข้องในแบงค์เนี่ยพูดแล้วเขายอมรับไหมไป convince กับเขาได้ไหมทำให้เขายอมรับทำให้เขาเชื่อไหม แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็คือความยั่งยืน ทางเศรษฐกิจ แล้วก็การเงินของประเทศไทย
อืม อืม
นี่คือสิ่งที่เป็นวิสัยทัศน์ของผู้ว่าแบงก์ชาติต้องทำ
อืม โอ้โห ฟังแล้วมันค่อนข้างที่จะท้าทายนะครับ มากพอสมควรนะครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ย mandate นะครับ หรือว่าพันธกิจหลักของผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย หรือว่าธนาคารประเทศไทยเลยก็คือ ดูแลค่าเงินบาทเนี่ยให้มั่นคง ไม่สูญเสียกำลังซื้อนะครับ ว่าถ้าหากค่าเงินบาทเนี่ยอ่อนค่าเสื่อมค่าลงไปเนี่ยหมายความว่าแบงก์ชาตินี่ไม่สามารถจะดูแลเงินเฟ้อได้ เพราะฉะนั้นเองธนาคารกลางทั่วโลกต้องถือเป้าหมายหลักเลยนะคือหนึ่งดูแลเสถียรภาพของค่าเงิน
ค่ะ
ซึ่งอีกเหมือนกับกลับเหรียญอีกด้านหนึ่งก็เป็นการดูแลเสถียรภาพของราคานั่นเองใช่ไหมครับเพราะว่าถ้าค่าเงินเนี่ยมีเสถียรภาพ
ค่ะ
ราคามันก็มีเสถียรภาพไปด้วย ถ้าค่าเงินตกเอามากๆเนี่ยเราก็ซื้อของแพง
อืม
นะฮะก็เงินเฟ้อก็จะทำให้มีปัญหา แล้วก็เราก็ทราบกันดี เงินเฟ้อเป็นการทำลายเศรษฐกิจ และก็ทำให้ประชาชนเนี่ยยากจนลงไป
อืม
เป็นภาษีกับประชาชนนะเขาเรียกเป็น
ค่ะ
taxation อย่างหนึ่งนะ
อืมต้นทุนเขาเรียกว่าเป็นต้นทุนค่ะ
เป็นต้นทุนอย่างหนึ่ง ครับ ทีนี้เราก็เห็นนะที่ผ่านมาเนี่ยค่าเงินบาทเนี่ยอยู่ดีๆสามสิบสาม สามสิบสามเอ็ดก็อยู่ดีๆมา ตอนนี้สามสิบ สามสิบสาม สามสิบสี่แล้ว
ค่ะ
เป้าหมายไปที่สามสิบห้าแล้ว ก็คือแบงก์ชาติเริ่มที่จะเปลี่ยนพันธกิจของตัวเองแล้ว <laughs> ไปหนึ่งต้องการที่จะหนุนภาคการส่งออกหรือเปล่า
ค่ะ
ต้องการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจ คือพันธกิจของแบงก์ชาติเนี่ยผมคิดว่ามันมันต้องชัดนะ
ค่ะ
ถ้าแบงก์ชาติเนี่ยต้องการที่จะดูแลเสถียรภาพค่าเงินก็ว่ากันไป แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ปล่อยให้
ค่ะ
ธุรกิจอุตสาหกรรมเนี่ยเขาปรับกันเองนะฮะ แต่ว่าขณะนี้ในแบงก์ชาติกระโดดเข้ามานะครับ ลดค่าเงินบาท จงใจนะครับ ลดค่าเงินบาทเนี่ยเพื่อที่กระตุ้นการการส่งออกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญนะฮะคือเรื่องดอกเบี้ย ขณะนี้ดอกเบี้ยระบบโครงสร้างดอกเบี้ยในประเทศไทยมันไม่เป็นธรรม คิดกันง่ายๆนะฮะ แบงก์ชาติเป็นผู้พิมพ์ธนบัตร คอสเกือบจะเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แต่ขณะนี้กำหนดให้เกมของตลาดการเงินนะฮะ ดอกเบี้ยอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็คือ repurchase repo rate นะฮะ repurchase rate ก็คือใครเอาบอนด์เบิร์นอะไรมาเทรดเทรดอะไรกันเนี่ย แบงก์ชาติจะแทรกแซง
ค่ะ
เพื่อให้ดอกเบี้ยอยู่ที่ระดับ หนึ่งจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แต่แบงก์เวลาไปปล่อยกู้ลูกค้ารายใหญ่กี่เปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์
โอ้ตอนนี้ หกเจ็ดเปอร์เซ็นต์
หกเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ถ้าเป็นรายย่อยจริงๆนี่ก็ แปดเก้าเปอร์เซ็นต์
รายย่อย แปดเก้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
สินเชื่อส่วนบุคคลนะครับที่บางทีผมก็ได้รับโทรศัพท์จากพวก Marketing Bank ต่างๆทั้งหลายเนี่ยจะให้กู้
อืม
สองเท่าของเงินเดือน
ค่ะ
สามเท่าของเงินเดือนคุณวัชราผมถามดอกเบี้ยเท่าไหร่เขาบอก สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ขณะนี้มีการเตรียมการให้ Nano Finance ออกมาแล้วคุณวัชรา
ค่ะ
นะเพื่อจะเป็นสินเชื่อ สำหรับคนจน
อืม
ดอกเบี้ย สามสิบหกเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
หลับตานึกภาพเอาก็แล้วกันนะครับแบงก์ชาติในฐานะที่เป็นตัวกลางกรรมการกลางในการดูแลระบบการเงินเนี่ย ถามว่า อัตราดอกเบี้ยแบบนี้มันเป็นธรรมไหม ที่คนที่เข้าถึงแหล่งเงินของแบงก์ชาติเป็นเจ้าแรกๆก็คือพวกสถาบันการเงินต่างๆทั้งหลายที่เทรดบอนด์กับแบงก์ชาติใช่ไหมครับสามารถที่จะกู้ได้ระดับดอกเบี้ยที่ต่ำมากๆเลย หนึ่งจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันดอกเบี้ยเงินฝากเนี่ย โอ้โหศูนย์กว่าเปอร์เซ็นต์กว่าเอง
อืม ใช่คือหน้าที่ของแบงก์ชาติที่คุณทนงพูดมาเนี่ยก็คง
ต้องดูแลความมั่นคงแล้วก็ต้องดูแลไอ้ไอ้ไอ้โครงสร้างของดอกเบี้ยให้มันเป็นธรรม
ชัดเจน ฮะใช่ ก็คือ คือ ดอกเบี้ยเนี่ยก็คือเป็นเครื่องมือของแบงก์ชาติ ซึ่งก็คือนโยบายการเงินของแบงก์ชาติตอนนี้เรียกว่าแบงก์ชาติเราเนี่ยใช้นโยบายการเงินเนี่ยผ่านอัตราดอกเบี้ยในการที่จะเข้าไปดูแลเศรษฐกิจ ในภาพรวมเพราะฉะนั้นหน้าที่ของแบงก์ชาติก็คือการทำให้เศรษฐกิจภาพรวมเนี่ยมีเสถียรภาพซึ่งก็คือดูแลระดับของราคาไม่ให้เงินเฟ้อเนี่ยสูงเกินไปจนทำให้ค่าเงินเนี่ยเสื่อมลงแล้วจะต้องขึ้นดอกเบี้ยสูงๆซึ่งจะทำให้ประชาชนเดือดร้อนทีนี้มันมีอีกโจทย์อีกตาอันหนึ่งที่ตามมาก็คือเรื่องของความยั่งยืนความยั่งยืนนี่แหละคือสิ่งที่คุณทนงพูดว่าความยั่งยืนก็คือคนในชาติคนในประเทศมีความเป็นอยู่ที่ดีมี มีเงินสามารถที่จะจับจ่ายแล้วก็มาลงทุนได้โดยในอัตราที่อัตราดอกเบี้ยที่ไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้เป็นหนี้ที่ที่ล้น มีหนี้สินล้นพ้นตัวจนกระทั่ง ทำให้รายได้เนี่ยคือคือต้องทำให้รายย่อยเหล่านี้มีรายได้มีการเงินที่สามารถหยิบได้โดยที่อัตราดอกเบี้ยไม่แพงแล้วในที่สุดไม่ได้เป็นการสร้างหนี้จนหนี้สินล้นพ้นตัวนี่คือความยั่งยืนที่เกิดขึ้น
อืมแต่ว่าเราก็เห็นว่า ระบบการเงินของเราขณะนี้มีปัญหาเนื่องจากว่าแหมดูกรุงไทยสิตัดหนี้ศูนย์
ค่ะ
เดือน เมษายนเดือนเดียวเนี่ย สามพัน กว่าล้านคุณพัชรานะฮะแล้วก็หนี้ภาคครัวเรือนขณะนี้เนี่ยเติบโตไปถึงขนาด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พีเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ค่ะ
ขณะนี้นี่เศรษฐกิจของเราเข้าอยู่ในภาวะ recession
ค่ะ
คือภาวะถดถอย ไม่มีความมั่นคง
ค่ะ
เนื่องจากหนึ่งการส่งออกจะมีปัญหานะแต่ว่าการบริโภคภายในของคนไทยนี่ไม่มีกำลังซื้อเพราะฉะนั้นจะกระตุ้นกำลังกระตุ้นภาคการผลิตอย่างไรจะทำให้มีประสิทธิภาพอย่างไรแต่ถ้าหากว่าประชาชนเนี่ยไม่มีกำลังซื้อเนื่องจากว่ามีหนี้เยอะ หนี้เยอะก็เกิด จากดอกที่สูงเกินไปหรือเปล่านะครับภาระนี้หรือเปล่าทีนี้ก็ต้อง หันมาดูดีๆนะครับเรื่องทางด้านโครงสร้างนะฮะของของทั้งหมดนะครับก็ ฝากไว้สำหรับ ผู้ที่จะมาเป็นแบงค์ชาติคนต่อไปให้ดูประเด็นเหล่านี้นะฮะ
คราวหน้าที่เราจะคุยกันก็คือเจาะลงไปที่เรื่องของแบงก์ชาติหน่อย
อืมครับ
เพราะว่าวันนี้เราพูดถึง พันธกิจแล้วก็หน้าที่ของแบงก์ชาติแต่จริงๆแล้วตัวองค์กรของแบงก์ชาติเนี่ยก็ต้องมีความน่าเชื่อถือด้วยแต่ทุกวันนี้ฐานะการเงิน
ครับ
balance sheet ของแบงก์ชาติเนี่ย มีทรัพย์มีทรัพย์สินเนี่ยมีสินทรัพย์อยู่ สามจุดแปด ล้านล้านบาท
อืม
แต่ว่าแบงก์ชาติอยู่ในภาวะที่มีขาดทุนสะสมสูงมาก
อืม อืม
สองห้าห้าเจ็ด งบงบ งบดุลปี สองห้าห้าเจ็ด ยังไม่ออกมาแต่ว่ามีการคาดการณ์ว่าจะมีการขาดทุนสะสมถึง หกแสน ล้านบาท
อืม
แล้ว หกแสน ล้านบาทจริงๆแล้วมันกินทุนแบงก์ชาติไปเรียบร้อยแล้วเพราะว่าการขาดทุนสุทธิของแบงก์ชาติเนี่ยเกิดขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เพราะว่าแบงก์ชาติต้องเข้าไป แทรกแซงอัตราแลกเปลี่ยน
อืม
แล้วทำให้แบงก์ชาติเกิดการขาดทุน
อืม
เริ่มตั้งแต่ปี สองห้าห้าสอง เป็นต้นมาจนถึงตอนนี้
อืม
ขาดทุนสุทธิแล้ว แสน สองหมื่น ล้านบาท
อืม ถือว่าล้มละลายทางด้านบัญชี
ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่ง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาท ค่ะเป็นอันนี้คือตัวที่ต้องแก้ไข
อืม
แบงก์ชาติบอกว่าขาดทุนได้เพราะว่าเพื่อที่จะทำประโยชน์ให้กับเศรษฐกิจแต่ถ้าปล่อยให้ขาดทุนไปมากๆแล้วสุดท้ายแล้วมันก็จะกลับมาวนกลับมากระทบความน่าเชื่อถือของแบงก์ชาติ แบงก์ชาติปีนี้เจ็ดสิบสามปีแล้วนะคุณทนง
อืม
ไม่อายุไม่น้อยละ
อืมอายุน้อยกว่ารัฐธรรมนูญของเรา
ค่ะ
นิดหน่อย
ค่ะ
นะครับแต่ว่าต้องมีเรื่องที่จะต้อง ท้าทายนะครับโจทย์แล้วก็การบ้าน ใหม่นะครับสำหรับวันนี้รายการโลกใหม่ New World เวลาหมดลงพอดีนะครับพบกับผมและคุณวัชราได้ใหม่ทุกวันวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาเดียวกันนี้ทาง Nation Radio สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย